แถวประตูน้ำแล้วก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ในซอยราชปรารภสี่โดยเบื้องต้นเนี่ยเป็นต่างด้าวแล้วก็มีการไล่ทำร้ายเดี๋ยวลองดูข้อมูลสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
มันจะมีภาพลงเอาไว้ฮะอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part เจ็ดฮะกลุ่มนี้เขาบอกว่าเป็นกลุ่มต่างด้าวซึ่งมากันประมาณสัก หกถึงเจ็ด คนเองเดินเข้ามาในซอยราชปรารภซอยสี่แล้วก็มีการลักษณะก็คือหลบหนีจากการก่อเหตุมาแล้วเนื่องจากว่าวันที่เกิดเหตุไปเที่ยวดูงานคอนเสิร์ตที่เขาจัดงานวันเด็กกันแถวแถวตึกใบหยกประตูน้ำเนี่ยฮะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเป็นคนไทยหนึ่งคนถูกฟันเข้าที่บริเวณหัวไหล่เป็นแผลแล้วก็เบื้องต้นเองวันนี้ผู้สื่อข่าวจริงๆลงพื้นที่ไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุด้วย
อ่ะเดี๋ยวดูวงจรปิดก่อนอันนี้เขาลงไว้เป็นภาพนิ่งเปิดวงจรปิดขึ้นมาก่อนเลยครับคุณผู้ชมฮะนี่เขาบอกว่าคนโดนฟันเป็นคนไทยใช่ไหม
ใช่ฮะวงจรปิดเนี่ยเที่ยงคืนแปดนาทีกล้องตัวนี้จะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นวิ่งออกมาจากซอยแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปท้ายซอยราชปรารภซอยสี่เข้าใจว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุหลังจากนั้นฮะช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนกับอีกสิบสองนาทีจับภาพกลุ่มวัยรุ่นสามคนวิ่งผ่านหน้าร้านขายของชำ
นี่ เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงนะฮะภาพนิ่งเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นคนเจ็บเนี่ยอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นนะฮะชื่อว่านายเศรษฐวุฒิโดนฟันเข้าที่หัวและนี่คือเข้าใจว่าเป็นภาพตอนโดนไล่ล่าถูกไหม
อืมใช่
อ่าวงจรปิดต่อมา
หลังจากนั้นฮะกล้องวงจรปิดที่เห็นก็คือว่าจะมีช่วงนี้ก็คือเขาวิ่งไปแล้วซึ่งมันจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปช่วงที่ดูคอนเสิร์ตกันเห็นบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเข้าไปดูคอนเสิร์ตจะเห็นกลุ่มผู้ชายผู้หญิงเนี่ย เต้นกันอยู่ฮะตรงแถวแถวลานตรงตลาดประตูน้ำ
อืม ล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากเกิดเรื่องขึ้นเด็กสิบห้าโดนฟันหัวเนี่ยนะฮะเราได้คุยกับทางด้านพี่เขยของเด็กสิบห้าโดยพี่เขยก็คือคุณณภัทรเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเห็นบอกว่าตัวของน้องเขาเนี่ยถูกฟันแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยโดนฟันถึงสามครั้งด้วยกันน้องก็เลยวิ่งออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วคนเองก็แตกตื่นหลังจากวิ่งหนีได้เนี่ยก็พบว่าหัวไหล่นะฮะมีแผลฉกรรจ์แล้วก็ตรงหัวท้ายทอยโดนฟันจนกระทั่งเห็นบอกว่าแผลเปิดล่าสุดจากเหตุการณ์ทั้งหมดเขาบอกว่าน่าจะเป็นพวกต่างด้าวที่ทำตัวกลางใช่ไหม
ใช่เขา
นี่
คิดว่าเป็นต่างด้าวที่เป็นแรงงานที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละแล้วมันมักจะมีพฤติกรรมรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำตัวกลางในประเทศไทย
ก็คือว่าผมกำลังขายของอยู่ ผมกำลังเก็บร้านจะกลับบ้าน
ตอนนั้นเวลากี่โมงอะครับ
ประมาณน่าจะ สักประมาณห้าทุ่มกว่า เกือบเที่ยงคืน
ครับ
ทีนี้ผมกำลังเก็บร้านอยู่กับแฟนสองคน ปุ๊บ ผมเห็นน้องขี่รถลงมาขี่ขี่รถลงมาจะไปหาแฟน ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็เก็บร้านต่อไป ทีนี้ แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีเองน้องน้องโดนวิ่งไล่มา โดนโดนวิ่งไล่กระทืบมา ตอนแรกผมไม่เห็น
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าตัวทางด้านของน้องเศรษฐวุฒิเนี่ยอายุสิบห้าที่โดนฟันเกิดจากอะไรมันต้องมีคำตอบอยู่ๆคนลาวพม่าหรือกัมพูชาอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะจะมาไล่ฟันเนี่ยคงกระไรเปิดภาพนิ่งหน่อยน้องตอนที่โดนฟันเพราะปรากฏว่าวันนี้เราไปเจอกับเพื่อนๆของคนบาดเจ็บคุณผู้ชมฮะคือนี่ฮะนี่คือสภาพคนโดนฟันที่บอกโดนฟันท้ายทอยเพื่อนก็คือเมธีเล่าให้ฟังบอกคอมเมนต์กันตั้งแต่ในงานคอนเสิร์ตแล้วและระหว่างกำลังจะกลับปรากฏว่าตัวเองขี่ออกมาแล้วไปเจอไอ้แก๊งต่างด้าวรถล้มเลยโดนไล่ตีเลยพูดง่ายๆก็คือโดนเปิดนั่นแหละ
อะไรขึ้น
ก็จังหวะผมพาเพื่อนไปหาแฟนในงานใช่ไหมแล้วจังหวะมีงานพอดีครับก็เลยพาเพื่อนเข้าไป
อืม
แล้วก็ไปเจอกลุ่ม วัยรุ่นทรงช่างครับ
อืม
แล้วก็เข้าไปในงานก็มีเขม่นกันครับ
อืมใครมองหน้าใครกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ใครกลุ่มฝั่งโน้นมองหน้าเราหรือเรามองหน้าเขา
ก็ทั้งสองเลยครับมองกันต่างคนต่างมองใช่
ต่างคนต่างมองหน้ากันอืมแล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้นพอมองกันเสร็จ
พอมองเสร็จใช่ไหมครับผมก็หลังจบงาน
อืม
ผมก็กำลังกำลังกลับบ้าน
อ่า
ก็กำลังขี่รถกลับบ้าน
อืม
จังหวะพวกเขาเดินมากันประมาณห้าหกคนได้ครับ
อืม
เขาก็เดินมาแล้วเขาก็ดึงเสื้อผมเลย
คุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าน้องที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะฮะเศรษฐวุฒิอายุสิบห้าปีปรากฏว่าเราไปเจอกับเต้อาชีวะใช่ไหมคุณอัคราวุฒิไกรศรีสมบัติบอกว่าทางพี่เขยเนี่ยคนเมื่อกี้เนี่ยที่เราเพิ่งสัมภาษณ์เขาติดต่อมายังเต้อาชีวะบอกว่าให้ช่วยคดีนี้หน่อยว่าจะต้องทำยังไงเพราะล่าสุดในเปิดภาพนิ่งตอนที่น้องโดนฟันดูเผินๆเหมือนไม่เป็นอะไรมากปรากฏว่าพอไปดูแผลคุณผู้ชมฮะเห็นบอกไหล่น้องที่โดนฟันเห็นกระดูกเลยนะฮะแล้วหัวน้องเนี่ยเหมือนโดนลูกมะพร้าวก็คือเหมือนลูกมะพร้าวมันถูกเฉาะ
ครับ อืม
เขาบอกว่าอาจจะทุพพลภาพหรือพิการเลยฮะ
ใช่
ณขนาดนี้ที่โดนต่างด้าวไล่ฟันหัวมาไหนมีเสียงของทางด้านเต้อาชีวะใช่ไหม
ครับ
ไหนลองฟังเสียงพี่เต้เขาหน่อย
เบื้องต้นเนี่ยน้องน้องน้องพี่ชายพี่เขยเนี่ยของผู้เสียหายเนี่ยเขาติดต่อผมมาเมื่อวาน ก็ ว่าน้องเขาเนี่ย คือ ต่างด้าวเนี่ยเขาไปเที่ยวงานเขาไปเที่ยวงานที่ที่ตึกประโยควันเด็กนะฮะแล้วมันก็มีคอนเสิร์ตมาลากมากลางคืนเด็กคนนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปจอด ส่วนน้องเขาก็ขายผลไม้ ครับเขาก็มีการโดนไล่ไล่รุมไล่ทำร้ายแล้วก็ส่งคลิปมาทาง Facebook นะครับเขาก็ติดต่อผมมาว่าเขาโดนพม่ารังแกผมก็เลยเข้าไปดูเคส คือผมทำเรื่องนี้โดยโดยโดยเฉพาะอยู่แล้วก็คือลุยกับพวกแรงงานต่างด้าวที่ทำตัวมาเฟียกลางนะก็เลยได้ ได้เห็นคลิปก็เลยนัดมาคุยกันเห็นเขาลงบันทึกประจำวันอะไรกันเรียบร้อยแต่ด้วยความที่เราเห็นบาดแผลเนี่ยบาดแผลมันค่อนข้างที่จะแบบ ทำอีกนิดเดียวมันมันมันเสียชีวิตได้อะแล้วเรา โอ้ถ้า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 ต้องไหลนะมันก็ลึกไปจนติดกระดูกเลย ถ้าไม่มีกระดูกนี่ก็คงหลุด แต่นี่มันแบบเหยื่อแบบ เส้นเส้นมันไปหมดเลยเราเห็นยังยังยังไม่เห็นรูปใช่ไหมเดี๋ยวพี่มีเดี๋ยวพี่ส่งรูปให้นะครับแล้วก็มีตรงหัวศีรษะ ก็โดนเหมือนปอกมะพร้าวอ่ะ อืมแล้ว เราลองคิดสภาพดิมัน
ชมครับอย่างที่พี่เต้แกบอกคุณผู้ชมฟันเห็นไปถึงเขาเรียกอะไรลงไปถึงกะโหลกเลยนะฮะอันนี้คือพี่เต้บอกอาจจะพิการเลยเด็กสิบห้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะผู้สื่อข่าวเพิ่งส่งวงจรปิดตอนน้องโดนฟันกะโหลกเข้ามาแต่เปิดภาพล่าสุดก่อน
กะโหลกใช่ อืม
สิบเจ็ดห้าสิบ เมื่อตอนหกโมงเย็นสน.พญาไทไปล็อกตัวต่างด้าวมาแล้วนะ
อืม เนี่ย
ไหนฮะ
หนึ่งคนนะตรงกลางนะตำรวจประกบหน้าหลังฮะ
อ๋ออันนี้คือน่าจะเป็นสืบ
ใช่ฮะ
นะฮะเดี๋ยวจะนึกว่าต่างด้าวทั้งสามคนไม่ใช่นะฮะเป็นสืบประกบหัวประกบท้ายอ่ามีภาพมาแล้วเพจเปิดเพจหน่อยเปิดเพจหน่อย เอาเพจขึ้นมาเลยนี่ โอ้โหห้าวเหลือเกินแม้ได้มีเสียงไหมเปิดขึ้นมา
ตอนเช้ามาก็ไม่เจอแล้วผมไปถามขี้เมามา ไปถามขี้เมา ตอนเช้ามากู
นี่
นี่ฮะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรฮะก็คือมีการเดินเข้าไปเลยผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามตามรายงานบอกว่าคือเจ้าหน้าที่ทราบว่ากลุ่มแรงงานเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่และรับจ้างหลังจากนั้นไปล็อกตัวมาหนึ่งคน
นี่ และนี่คือนาทีตอนที่น้องโดนไล่มานะฮะพูดง่ายๆคือไล่ฆ่านั่นแหละ
ใช่ฮะ ถูกต้อง
นี่ฮะห้าวมากมาทำงานเมืองไทยยังมาไล่ฟันคนอุ้ย อุ้ยตายแล้วมันสามคนเลยอะ
อืมแล้วน้องเหมือนกุมหัวนะฮะ
เดี๋ยวมันจะมีภาพตอนน้องวิ่งเข้ามาหลบตรงร้านก๋วยเตี๋ยว นี่ฮะอันนี้มุมหนึ่ง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมันจะมีนี่ฮะโดนฟันแล้วนะฮะ
อืม
ไหล่แล้วก็กะโหลก
อืม
เดี๋ยวจะมีมุมสองทีมงาน ตัดมาทันไหมมีมีมุมหนึ่งที่วิ่งเข้าตรงแผงร้านก๋วยเตี๋ยว
ย้ายมาก็จะเห็นว่าเนี่ยปุ๊บมาปุ๊บแล้วเข้ามาตรงบริเวณซอกตึกหลังจากนั้นกระทืบ แล้วน้องเข้าใจว่าถูก
นี่ โอ้ยตายแล้ว
อืม
นี่มัน
ช็อตก็คือก่อนที่น้องวิ่งมากล้องวงจรปิดตัวตัวก่อนหน้านี้มันจะมีการวิ่งไล่มานี่อันนี้แล้วก็จะมาบรรจบที่ซ้ายมือเนี่ยฮะ
ขวามือเปิดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะเห็นน้องเหมือนกับบลุบมาตรงตรงแผงก๋วยเตี๋ยวแล้วค่อยเดินออกไปเพราะว่าน้องโดนฟันนี่เห็นไหมฮะน้องหลบเข้ามาแล้วถูกไหม
ใช่
และทางซ้ายมือเนี่ยก็คือภาพต้นเรื่อง
ครับ
ขวามือคือนาทีหลบเข้ามาก่อนคือน้องยังไม่ได้จับหัวเข้าใจว่าคงยังชาอยู่แต่ว่าแขนเนี่ยน้องจับแล้ว
อ่า
นี่ฮะ อายุสิบห้า นี่ฮะ
อืม
โอ้ตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวเปิดทางทางซ้ายมือเต็มจอหน่อยให้ดูหน่อยแล้วชาวบ้านเข้ามาช่วย
ใช่ต้อง
ไม่งั้นไอ้พวกนี้มันไม่ยอมปล่อยนะฮะ อุ้ยตายจริงๆมัน สามสี่ คนน่ะเนาะ
ใช่ฮะ
ไหนไหนลองเปิดภาพตอนที่จับไอ้แก๊งนี้มาหน่อยที่พญาไทเพิ่งไปล็อกตัวมาขึ้นคู่กับไอ้แก๊งต่างด้าวขึ้นมาหน่อยดิ เมื่อกี้นี้ถ้าดูจากวงจรปิดที่ผู้สื่อข่าวได้หลักฐานมานี่สี่คนนะฮะ
ครับ
ไม่น่าจะใช่คนเดียวนะฮะ
อืม
นี่ และอย่างที่บอกคนนั่งกลางใช่ไหมเดี๋ยวเอาตอนที่เดินลงจากรถเลยก็ได้
ใช่
อันนี้นักข่าวขี่รถตามมาพอดีนะฮะนี่แต่เห็นบอกยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น